รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับช่อง IQ Test อีกเช่นเคย สำหรับวันนี้จะมีอะไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆครั้งต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มิ้วมีคำถามเกี่ยวกับเบอร์โทรสำคัญมาให้น้องๆลองทายกันนะคะ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้น้องๆจะต้องโทรเบอร์อะไร ถ้าพร้อมแล้วน้องๆมีเวลา 10 วินาที เพื่อตอบคำถามค่ะ ในรูปนี้มีเหตุการณ์รถชนเกิดขึ้น และมีผู้บาดเจ็บ ถ้าน้องๆพบเห็นควรโทรไปที่เบอร์อะไรคะ เฉลย ข้อคอควายค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินบนท้องถนน ถ้าน้องๆพบเห็นอย่าลืมบอกผู้ปกครองของน้องๆ ให้หยุดดูเพื่อเข้าช่วยเหลือแล้วโทร 1669 ด้วยนะคะ จะมีทีมพี่ๆกู้ภัยเข้าช่วยเหลือค่ะ ข้อที่ 2 จากภาพถ้าน้องๆพบเห็นโจรขโมยของผู้อื่น น้องๆต้องโทรเบอร์อะไรคะ เฉลย ข้อขอไข่ เมื่อน้องๆเจอโจรขโมยของผู้อื่น หรือขึ้นบ้านตัวเองน้องๆ ต้องตั้งสติให้ดีหาที่ปลอดภัย แล้วโทร 191 แจ้งสถานที่ เพื่อเรียกพี่ๆตำรวจนะคะ ข้อที่ 3 จากรูปถ้ารถของผู้ปกครองเสียบนทางด่วน น้องๆจะบอกผู้ปกครองให้โทรเบอร์อะไรคะ เฉลย ข้อคอควายค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือรถเสียบนทางด่วนน้องๆ อย่าลืมบอกผู้ปกครองให้โทร 1543 นะคะ จะมีพี่ๆตำรวจทางหลวงเข้าช่วยเหลือค่ะ ข้อที่ 4 จากภาพถ้าน้องๆ พบเห็นเพลิงไหม้ น้องๆ ต้องโทรไปที่เบอร์อะไรคะ เฉลย ข้อกอไก่ 199 ค่ะ ถ้าน้องๆ พบเห็นเพลิงไหม้ และมีกลุ่มควันดำขนาดใหญ่ น้องๆ ต้องรีบโทรไปที่เบอร์ 199 นะคะ จะมีทีมพี่ๆ นักดับเพลิงรีบเข้าช่วยเหลือค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ จากภาพเมื่อน้องๆ ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น แล้วเกิดเหตุการณ์ไฟดับน้องๆ ต้องโทรเบอร์อะไรคะ เฉลย ข้อขอไข่ค่ะ 1130 ค่ะ ถ้าน้องๆได้ยินเสียงระเบิดแล้วเกิดไฟดับ อย่าลืมนะคะ น้องๆต้องโทรไปที่เบอร์ 1130 ค่ะ จะมีทีมพี่ๆการไฟฟ้านครหลวงเข้าช่วยเหลือค่ะ ข้อนี้พี่มิวทดสอบไม่มีคำตอบให้นะคะ ให้น้องๆลองคิดเอาเองค่ะ หากน้องๆไปเที่ยวแล้ว หลงทางจากผู้ปกครอง น้องๆต้องโทรเบอร์อะไรคะ คำตอบก็คือน้องๆต้องจำเบอร์คุณพ่อคุณแม่ให้ได้นะคะ เพื่อที่เวลาน้องๆหลงทางแล้ว มีใครไปพบน้องๆจะได้บอกเบอร์คุณพ่อคุณแม่ ให้ผู้พบเห็นน้องๆโทรบอกสถานที่ได้ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อนี้มีน้องๆคนไหนตอบได้บ้างเอ่ยสำหรับทั้งหมดนี้เป็นเพียงเบอร์โทรสำคัญในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งน้องๆควรท่องแล้วจำให้ได้นะคะ เมื่อถึงเวลาฉุกเฉินน้องๆจะได้จำได้ค่ะ สำหรับวันนี้พี่มิวและช่อง IQ Test ขอจบการทดสอบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ